วันนี้ปิดคอร์สแล้วนะจ๊ะปิดคอร์สแล้วนะจ๊ะ
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะ
เร็วอ่ะแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
อ่า
ก็สี่อาทิตย์
ก็ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะได้เยอะไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ได้อยู่
เนี่ยถ้าลักษณะของการเรียนที่แบบจะได้ก็คือแบบต้องแบบเรียนแบบต่อเนื่องฝึกแบบต่อเนื่อง
เหมือนแบบเหมือนเทียบคำเทียบเสียงอย่างเงี้ย
อืม
Unit 34. 1. O.
โอ
O.
โอ
O.
โอ ลักษณะของ O เสียงยาวนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็น O นะคะ O อยู่ตรงนี้นะคะ สระเสียงยาว สระเสียงยาวคือเวลาออกเสียงจะเหมือนชื่อของเขา อย่าง O เนี้ยก็คือชื่อ O เวลาออกเสียงก็ O เหมือนเขาเมื่อกี้นะคะ ลักษณะของเสียง O นะคะเขาจะสระเสียงยาวเนาะ มันจะเป็นมาอย่างเงี้ยเป็นตัว O แล้วก็นะคะมีนะคะแล้วก็คั่นด้วยสระ คั่นด้วยพยัญชนะอย่าง phone อย่างเงี้ยก็คือตัว N คั่นด้วยตัว N ถ้าคำอื่นอาจจะคั่นด้วยพยัญชนะตัวอื่นนะคะเนาะอันนี้ก็คือเสียงยาว เวลาออกเสียงเวลาผสมก็เป็นเสียง O นะคะ O เวลาที่ไปเจอที่อื่นนะคะ มันก็จะมี long มีหมดเลย long A long O long U เนี้ยเหมือนกันนะคะ A ก็ คือปกติ A เราจะเสียงอะอะอะแต่ถ้าเป็น long A เขาก็คือจะเสียง A ชื่อเหมือน A เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยนะคะ คั่นด้วยพยัญชนะอีกตัวหนึ่งแล้วตามด้วย e นะคะ อันนี้คือเสียงยาว เสียงยาว อันนี้ก็ O
Unit 34. 1. O.
O
O.
O O
O.
O อันนี้ก็คือเทียบเสียง
2.
Bert, boat, pearl, pole, girl, goal,
Go
Pat's skirt, Pat's coat.
เสียงเออเสียงเออ อันนี้ก็น่าจะเป็นชื่อคนนะ bird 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 อันนี้เป็น board นะ อันนี้ก็ pole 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 อันนี้ก็เป็น pole pole girl girl go go go.